เออได้บุญ
แต่มันไม่ได้บุญตรงไม่ได้คิว
นี่
ซับ support ไง
ไอ้เหี้ยมี
assist อะรู้จัก assist ป่ะ
ไอโอ
อุ้ยโหดร้าย
เฮ้ย
กรอบแจกกรอบแจกที่เอาไป
โหด
ไอโอ
ต้นพัดไม่ว่ามันก็ได้เลยแต่ในกรอบเหี้ยนะ
คุยถอก
เออนี่เลยรี cooldown ก่อนเลย
ว่าฟังได้พี่
แล้วก็เคลื่อนที่เร็วเดี๋ยวซื้อไม้กันหนึ่งครบสมบูรณ์
แล้วคิว
เหี้ย
ซื้อมาจากใครวะมีเอเจนต์ยัง ปล่อยให้ได้นะลาคัส
มึงมึงอ่ะมึงมึงเอามาปล่อยไอ้ ไอ้ยาอัพไม้แต่ผู้เริ่มต้นการอัพไม้ เป็นคนไม้แล้ว
โอ้โคตรเจ็บวิกเตอร์โคตรเจ็บ
First Blood
หยุดไปเลยสัตว์
มานี่สัตว์มานี่สัตว์
อะไรกระเดากระเดาตก
เออ
เฮ้ย ไม่อะไรก็เดาก็เดาตก
ไอ้เต่าเป็นที่อะไรอะ เต่าเป็นกระนอง
เต่าขนอง
เต่าลอยมา
ไอ้เหี้ยเต่าขนองนะสัตว์ โอ้โหจะตายจะตาย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเป็นเต่ากระนอง
ฝัน ฝันดีครับน้อง
ไอ้เหี้ยเป็นเต่ากระนองไอ้
ฝันดี น้อง
Good night
เต่าขนองนะ
ไม่เป็นเมื่อกี้มึงเกาะต้นไม้ไอ้เหี้ย
กูเป็นเกาะต้นไม้อยู่แล้วแล้วตาย
แล้วตาย ไอ้เหี้ยเต่ากระนอง
เอา มาแต่ได้เรียวกินจากกะมาละ
ริวกินจักร
ที่อะไรเนี่ยมึงดีดเนี่ย
เฮ้ยกูโดนยิงกูโดนยิง
ไอ้เหี้ย
เออ
ดีดเทพวรณะเออ
แล้วกูมาไง เรียวจินจากกะ
ตายห่า
แหละ
เออ
เรียวจินจากกะกูกะกันวะ
ช่วยกูที
โอ้ยโอ้ยช่วยด้วย
เป็นร้อยเลยสัตว์
โอ้โหเหี้ย
มาเป็นร้อยเลย